วันนี้เอา Mac Asus Max เอ็ม ทู ไม่ใช่ Mac Pro นะ Max เอ็ม ทู ก็คือเหมือนน่าจะเป็นตัวรองจาก Mac Pro เอ็ม ทู อะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเป็น Mac Pro เอ็ม วัน เอ็ม วัน มันจะไม่มีแหว่งตรงนี้นะ จอ จอนี้จอจะเต็มมีแหว่งสวยเหมือนพวก iPhone มันจะมี เออ อันนี้แต่อันนี้เป็น Max เอ็ม ทู อ่ะ Max เอ็ม ทู ASUS นะ กล้องประมาณนี้ <coughs> จอประมาณ ห้าจุดหก ห้าจุดเก้า อะไรนี่แหละ <coughs> จอใหญ่พอสมควรนะครับ จอใหญ่พอสมควรนะ จอใหญ่พอสมควร ตอนนี้แบต สามสิบสี่ <coughs> เป็นน่าจะ สิบเจ็ด <coughs> Snapdragon มั้ง Snapdragon ถือว่า <coughs> แรงอยู่ ภาพก็ถือว่าใช้ได้นะ ภาพใช้ได้สวยดีครับ น้องๆหรืออยากไปซื้ออะไรลองมาเล่นก็ตามสบาย น่าจะเล่นดี เล่นดีไหลลื่น ผมลองลองเล่นไปแล้วเกมนึงใช้ได้เลย เล่นดี ลื่น ไม่ติดขัดอะไรเลย Asus Max เอ็ม ทู ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ ประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้ามือสองนะ สองพัน กว่าบาท ไม่แพงมาก ถือว่าใช้ได้เราเมดแล้วกัน เราเล่นกลาง <coughs> เราเล่นกลาง โอเค อีกครั้งนะ Asus Max เอ็ม ทู อ่ะ เล่นเกม อาร์ โอ วี วันที่ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ วันเสาร์ อันนี้ซีซั่นที่ สิบหก นะครับ ก็ใกล้จะ ใกล้จะ รีซีซั่นแหละ น่าจะวันที่ สิบเก้า เดือนมกรานะ อืม ฝั่งนู้นมีเมด มีเมดสอง งั้นเรา จะต้อง ออก อ่า ตัดเลือดก่อนด้วย สักชิ้นที่ สองดีไหม เดี๋ยวลองดู สถานการณ์ก่อนนะ โหมด frame rate สูงเปิดได้นะเปิดได้แต่ว่ามันจะวิ่งหนืดๆหน่อย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ ปึ๊บ จะวิ่งหนืดๆหน่อย แต่ภาพก็ มันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ภาพไม่ค่อยต่างกันมาก เปิดกับไม่เปิดภาพไม่ค่อยต่างกันมาก ภาพไม่ค่อยต่างกันมากนะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองปิดให้ดูนะ อันนี้เปิด <coughs> ปิดดู ปึ๊บ และอีกอย่างโหมดไอ้ที่ frame rate สูงนี่กินกินแบตเหมือนกันนะ ภาพไม่ได้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
Retreat! Madness is mercy, my friend.
ไม่ให้กลับ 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 กลับไปไหน ไม่ให้กลับ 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 ที่จะกลับบ้านเหรอ ไม่ให้กลับ ไม่ให้กลับ
First blood.
ไม่ให้กลับ ไม่ให้กลับบ้าน มายืนวงยืนวาร์ปแหม
Welcome us.
ยืนวงยืนวาร์ปเหรอไม่ให้กลับ
Welcome eternity.
จะกลับไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You have been defeated.
โอ้โห นี่มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ลืมดูเลย
An enemy has been defeated.
Is our strong suit.
ลืมดูเลยว่านี่มาจากไหนไม่รู้ อืม อืม ไอ้นี่ก็มา
The Great One dreams of oblivion.
มาแย่งแล้วอีก หืม
Void Storm!
Retreat. Enemy has been defeated.
โอ้ย นี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
Madness is
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนะแป๊บ แป๊บนึงนะ
An ally has been defeated.
โอเคมา
An enemy has been defeated.
ขโมย ขโมย <coughs> พลังชีวิตก่อน อะไร ตีไป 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 ตีไปดิ ตีไปดิหนุ่ม ตีไป ตีไป หนุ่ม ตีไป หนุ่ม ตีไป แหม หนุ่มตีใหญ่เลย นะ รอตัดเลือด
Welcome us.
สักดอก
Welcome eternity.
จอใหญ่สะใจมากเลยนะ บอกให้
Fear is the one true
เล่นดีใช้ได้ เล่นดีใช้ได้บอกเลยเล่นดีใช้ได้ บอกเลยเล่นดีใช้ได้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 
An ally has been defeated. Ultimate. Double kill.
ให้ลิงมันขึ้นไปลิงขึ้นไป
Triple kill.
ลิงขึ้นไป
The Great One dreams.
Your team has destroyed a tower.
ไป จอใหญ่ไหลลื่นวิ่งสะดวก
Waiting is our strong suit.
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Is mercy, my friend. Oblivion!
โอเค
Retreat. Dominate. An ally has been defeated.
โอ้โห โดนตีตายเลย โอ้เดี๋ยว
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ออกตัดเลือดก่อน
Onslaught. Legendary.
โดนตีถือถือว่าเล่น ดีนะไหลลื่นปลื้ดปื๊ด
Your team has destroyed a tower.
ไม่กระตุกแต่แต่อย่าลืมนะว่าเน็ตต้องดีง่ายๆถ้าเน็ตดีอ่ะ ถ้าเน็ตดีอ่ะ
Is the one true sense.
<coughs> ยังไง มันก็เล่นดี เน็ตดีเล่นลื่นแน่นอนอยู่ที่เน็ตนะ แต่นี่น่าจะเป็นฟิล์มเนี่ยบัง บังสัญญาณเน็ตเลย
Waiting is our strong suit.
มา ตอนนี้ ต้องรอตัดเลือดกันนะ
Retreat!
You have defeated an enemy. Defeated.
โอเค ได้หนึ่งตัว ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
เล่นในป้อมเลย <laughs> ตายเยอะจะถึงไหน
Your team has destroyed a tower.
The Great One dreams of oblivion.
Legendary!
Welcome us. Welcome eternity.
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
เหมือนมีหน่วงนิดนิดหน่อยหน่อย
Your team has destroyed a tower. Retreat!
เหมือนมีเหมือนมีกระตุกนิดๆนะเมื่อกี้ เหมือนเริ่มมีกระตุกนิดๆ
An enemy has been defeated. Legendary! Dominating!
มีกระตุกนิดๆ
Double kill!
น่าจะปิดเกมได้ละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โอ้เกือบตายโอเคปิดเกมได้เมื่อกี้ท้ายเกมเหมือนเหมือนมีกระตุกนิดๆนะนิดๆแต่ถือว่าเล่นไปได้อยู่ กระตุกนี่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะอืมโอเค ก็ประมาณนี้ถือว่า Asus Max เอ็ม ทู เล่นได้ดีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อ่ะ จบแค่นี้ครับ